ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว ZZ กับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดชัยนาทที่ Mowgli The Jungle Book Cafe คาเฟ่เก๋ๆที่มีดีที่พิซซ่าเตาถ่าน จะอร่อยขนาดไหนตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับ วันนี้เอาใจสายแบบครอบครัวหน่อยครับ มาเช็คอินที่คาเฟ่เก๋ๆในจังหวัดชัยนาทครับผม ชื่อว่า Mowgli The Jungle Book Cafe ครับแหมจะเป็นยังไงจะเป็นแบบเพลงเมาคีลูกเสืออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข้างในครับ นี่บรรยากาศด้านในฮะสูงโปร่งโล่งสบายครับ เป็นห้องกระจกแล้วก็มองวิวได้รอบด้านเลยฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงส่วนที่เป็นคาเฟ่สั่งอาหารครับ ทั้งหมดนี้ติดแอร์หมดเลยนะครับ สบายด้วยครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับ มีเมนูให้เลือกทานเลย แล้วก็เขาบอกว่ามีเมนูที่เป็น signature ของที่นี่ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นมุมด้านนอกฮะคุณผู้ชมครับ ผมว่าร่มรื่นสบายนะ แล้วก็ location นี่เขาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยครับ แล้วก็จะมีที่นั่งให้เลือกเอาเลย ตรงนี้ก็ชิลๆมองน้ำไปเรื่อยๆ แบบนี้ฮะ สบายมาก ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของร้านนี้นะครับ เป็นสะพานเดินข้ามไปข้ามมาได้ของสระน้ำขนาดใหญ่ครับ โอ้โหถ่ายรูปสวยด้วยนะ น้ำออกแบบฟ้าๆฮะ มีมุมแบบว่าเป็นโซนสวนสัตว์ด้วยนะครับ แบบใกล้ชิดกันเลยครับ เด็กๆ ลูกๆนะครับ มาวิ่งเล่นกันได้ให้อาหารสัตว์ได้ด้วยครับ โอ้โห น่าทานมากนี่พิซซ่าเตาฟืนนะครับ ร้อนๆออกมาจากเตาเลยฮะเพื่อนดูฮะ นี่แหมอิตาเลียนเลยนะเนี่ย สองเมนูนี้คุณผู้ชมครับเป็น signature ของร้านนี้เลยครับ ถ้ามาเราต้องชิมให้ได้นะครับอ่ะเครื่องดื่มนี่เป็นอเมริกาโน่น้ำอ้อย ส่วนนี่เป็นพิซซ่าหน้า Hawaiian ครับผม อร่อยครับ แป้งบางเนื้อนุ่มนะครับ แล้วก็รสชาติจัดจ้านผมชอบครับ อร่อยครับ โอเคเลยครับ เป็นกาแฟนะฮะแล้วก็ผสมกับน้ำอ้อยครับ ที่นี่ดังเรื่องอ้อยอยู่แล้วด้วยนะครับ รสชาติแบบหวานหอมละมุนลิ้นมากครับ แวะมาได้เลยครับที่นี่นะครับ พาครอบครัวมาก็ได้ เราก็มาสั่งกาแฟสั่งอาหารทานนะครับ แล้วก็ให้น้องๆหนูๆหรือว่าลูกๆเนี่ยเดินเล่นในนี้ชิลๆผมว่าอยู่ได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งวันเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่สายเอเชียเลยนะครับ ถ้าว่างยังไงพามาแถวนี้ก็มาแวะคาเฟ่ที่นี่ได้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ